สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob วันนี้ผมอยากจะพูดถึง อคติทางความคิดนะครับ หรือที่เรียกว่า cognitive bias ว่ากลไกการทำงานของมันเป็นอย่างไรบ้าง และทำไมมันถึงส่งผล ต่อการดำเนินชีวิตของเรามากๆเลยทีเดียว แน่นอนครับ อย่างที่ผมมักจะพูดบ่อย ในคลิปก่อนหน้านี้และในอีกเพจหนึ่งเพจ coaching ของผมนะครับ คือว่า สิ่งที่เราสัมผัสและเรียกว่าความจริงของเรานั้นเนี่ยแท้จริงแล้ว มันเป็นผลของการตีความให้ความหมาย หรือมุมมองที่เรามีเสมอนะครับ พูดได้ง่ายคือสมองเราเนี่ย หรือใจเราเนี่ย พยายามทำความเข้าใจต่อสภาพแวดล้อมตลอดเวลา เพราะในฐานะที่เราเป็น มนุษย์หรือสัตว์ตัวหนึ่ง หรือสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งนะครับ เราต้องทำไมครับ เราต้องเอาตัวรอดเป็น เราต้องดำเนินชีวิตเป็น เราต้อง ดำเนินชีวิตท่ามกลางความอันตรายของสภาพแวดล้อมให้ได้ ในทุกจังหวะทุกนาทีของเรามีข้อมูลเยอะแยะมากมาย หรือมี information มี data นะครับ มีสิ่งเยอะแยะมากมาย เข้ามา ในโลกการสัมผัสของเราเสมอ สมองเราเนี่ยต้องเลือกว่าข้อมูลชิ้นใดบ้าง ข้อมูลอันไหนบ้างสำคัญ และเลือกที่จะตีความให้ความหมาย ต่อมัน จนเกิดความเข้าใจ ตีความให้ความหมายเพื่อที่จะทำความเข้าใจต่อสภาพแวดล้อม ดังนั้นจึงจะตัดสินใจได้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป ดังนั้นจึงจะ มีพฤติกรรมที่ถูกต้องต่อบริบทของสภาพแวดล้อมนั้น การดำเนินชีวิตถึงเกิดขึ้นได้ นะครับ แต่เห็นไหมครับว่าขบวนการเหล่านี้ในแง่หนึ่งเนี่ย ถึงแม้มัน มหัศจรรย์มาก มัน Amazing มากก็ว่าได้ เพราะว่ามันทำงานอย่างไวมาก แทบจะอัตโนมัติเลย แต่สังเกตไหมครับว่าการทำความเข้าใจหรือตีความของเราเนี่ย มันตีความผ่านการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเสมอ มันเปรียบเทียบกับข้อมูลเดิมๆ กับความเข้าใจเดิมๆ อยู่แล้วเสมอ มันเปรียบเทียบกับประสบการณ์ของตัวเราเองในอดีต เห็นไหมครับว่านี่คือ น่าสังเกต เพราะว่านี่คือ จุดแรกที่ บ่งชี้และว่าย่อมมีความอคติในขบวนการเหล่านี้แน่นอนครับ ทีนี้ประเด็นคืออะไรโอเค อย่างที่ผมแชร์ในคลิปในโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับ รูปของภูเขา ที่มีหน้าตาเหมือนช้างเนี่ยนะครับ คือเห็นไหมฮะว่าพอเราเห็นรูปนั้นเนี่ย ใจคุณก็รู้แหละว่านี่คือไหล่เขา แล้วก็อยู่ข้างริมทะเลหรือริมทะเลสาบอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกันใจคุณก็สามารถตีความหรือว่า จินตนาการว่ามันเป็นช้างได้เช่นกัน นะครับขบวนการนี้คือขบวนการ cognitive bias อย่างหนึ่งขบวนการตีความให้ความหมายต่อข้อมูลซึ่งมีการทำงานของความอคติทางความคิดอยู่ไม่มากก็น้อย เช่นเดียวกันครับสมมติว่าคุณชอบเลข9เพราะว่า9มันคือการเจริญก้าวหน้าอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับสมมติว่าคุณชอบเลข9เลข9คือเลขโปรดของคุณเนี่ยเวลาคุณขับรถนะครับ คุณมีแนวโน้มสูงกว่าคนอื่นที่จะเห็นเลข9ในทะเบียนรถคันอื่น แล้วคุณมีแนวโน้มที่จะโอ้ชอบตื่นเต้นและให้ความหมายในทางที่บวกมากกว่าคนอื่นว่าเห็นไหมเนี่ยฉันเห็นเลข9แล้วมันแปลว่าเป็นโชคเป็นลาภแน่นอน นี่คือกระบวนการของการทำงานของ cognitive bias อย่างหนึ่ง ทุกอย่างนี้ผ่านการตีความให้ความหมาย ต่อประสบการณ์นะครับในทางที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมๆ ความเข้าใจเดิมๆนะครับ cognitive bias หรือว่าอคติทางความคิดเนี่ยมันสอดคล้องกับความเชื่อของเราโดยทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นจึงพูดได้ว่าเราสัมผัสโลกนี้ที่เราเรียกว่าความเป็นจริงของเราเนี่ย ผ่านการตีความของความเชื่อเราเสมอไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม การเข้าใจกลไกการทำงานนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับทุกอย่างเช่นความเครียดความวิตกกังวลใจความกลัวกลัวความสูงกลัวแมงมุมกลัวหมากลัวขึ้นเครื่องบินอะไรสารพัดอย่างเนี่ย ผลของความรู้สึกกลัวหรือผลของความรู้สึกเครียดหรือกังวลใจเหล่านั้นเนี่ย ที่เราเรียกว่าเป็น symptom หรือเป็นอาการอย่างหนึ่ง มันเป็นผลของการทำงานของ cognitive bias อย่างหนึ่งเช่นกันครับ อย่างที่ผมมักเปรียบเทียบเหมือนกันคือมันเหมือนกับว่าเราดำเนินชีวิตผ่านการใส่แว่น 1คู่1เลนส์เสมอ เลนส์นี้อาจจะเป็นสีดำมืดมองอะไรก็ลบไปหมดหรือ ขาวสดใสฟ้าสดใสชมพูสดใสมองอะไรก็บวกไปหมดนะครับ นะฮะที่เราเรียกว่าความจริงของเรานะฮะแต่ปัญหาคือว่าในเมื่อ เรา ตีความอย่างไวมากตลอดเวลาเนี่ย แล้วเราเชื่อว่าเป็นความจริงของเราทันทีเนี่ยดังนั้นในเมื่อเราใส่แว่นคู่นี้ตลอดหรือเลนส์คู่นี้ตลอดเนี่ยเราไม่ค่อยมี perspective ที่จะเห็นและเข้าใจสิ่งที่ใจของตัวเองกำลังทำอยู่ นี่คือเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมในแง่นี้การเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการพัฒนาตัวเองหรือการก้าวข้ามความวิตกกังวลใจโรคแพนิคโรคกลัวโรคอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งโรคภาวะซึมเศร้าเนี่ยทำไมมันถึงพูดง่ายแต่ว่าทำยาก แต่ในทางปฏิบัติครับมันก็ทำง่ายกว่าที่คิดนะครับแต่มันอาศัยการเข้าใจกระบวนการทางจิตวิทยาเหล่านี้ก่อนเข้าใจอย่างลึกซึ้งและการเข้าใจนี้มันต้องผูกมัดกับการเห็นกระบวนการเหล่านี้ในใจตัวเราเอง นะครับ โอเค คือผมอยากจะเสนอต่อเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้นะครับ สั้นๆนะครับว่าแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ในแง่หนึ่งนะครับ ลองสังเกตสิ่งที่ ใจเรา ชอบยึดมั่นถือมั่นเป็นพิเศษ สิ่งที่ใจเราชอบคิดในทางเดินพิเศษ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ความคิดเห็นส่วนตัวต่อประเด็นอะไรก็ได้นะครับ โดยเฉพาะประเด็นทางการเมือง ประเด็นทางความคิดทางศาสนาความเชื่อต่างๆ ผมอยากเสนอเป็นข้อคิดนะครับ แล้วผมขอแปลจาก โคดหรือแปลจากใครจำไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเนี่ย จากภาษาอังกฤษนะครับ ที่พูดประมาณว่าผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูดนี้ต้องไปหาข้อมูลอีกที แต่พูดประมาณว่าการดำเนินชีวิตอย่าง ในทางที่มีประสิทธิภาพจริงหรือทางที่มีพลังจริงเนี่ย มันอาศัยทักษะอย่างหนึ่ง ซึ่งคือทักษะที่ เราสามารถพิจารณามุมมองความคิด หรือทัศนคติ ของผู้อื่น หรือการตีความในทางอื่นที่ต่างจากความเชื่อของเรา พิจารณามันได้อย่างแท้จริง โดยไม่จำเป็นต้องไปยึดถือมัน โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมัน แต่ที่สำคัญโดยไม่จำเป็นต้องไปมีปฏิกิริยาไม่พอใจกับสิ่งนั้นนะครับ แปลกนะฮะ พูดง่ายอาจจะทำยาก แต่นี่คือ ทักษะอย่างหนึ่งที่ผมอยากเสนอให้เราชวนให้เราเริ่มฝึกฝนก่อนในคลิปวันนี้นะ เพราะว่ายิ่งเรา มีความรู้สึกไม่พอใจอารมณ์ลบเมื่อได้ยินความคิดแตกต่างกัน โดยเฉพาะความคิดที่มัน challenge หรือมันท้าทายความเชื่อของเรามากเนี่ย แน่นอนครับธรรมชาติของเราคือเราจะไม่ชอบเราจะปฏิเสธ เราก็จะด่ามัน หาว่ามันบ้าโง่ไร้สาระ คือมันเกิด emotional reaction เกิดปฏิกิริยาทางอารมณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งครับ ว่าเรากำลังใส่แว่น ของเราอยู่ นะฮะใส่เลนส์ของเราอยู่ที่กำหนดวิธีที่เรามองโลกและทำความเข้าใจต่อโลก ต่อความเป็นจริงของเรา ต่อประสบการณ์ของเรา นะครับ แต่หากเราสามารถพิจารณาความคิดของคนอื่นได้นู่นนั่นได้เนี่ย โดยไม่ตัดสินมัน โดยไม่ตัดสินตัวเอง โดยไม่ตัดสินเขานะครับ สิ่งนี้จะเป็นตัวสอน ให้เราเห็นจุดบอดของตัวเราเองมากขึ้น การเห็นจุดบอดของตัวเองมากขึ้นนะครับ มันช่วยให้เรามี perspective มากขึ้น ไม่ได้ล็อกในวิธีคิด ไม่ได้ล็อกในวิธีมองอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป การเข้าใจสิ่งนี้ช่วยให้เรา พัฒนาตนเองได้ เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นในแง่ของขบวนการทางจิตวิทยา อคติทางความคิด หรือ cognitive bias ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมเสนอในคลิปวันนี้เนี่ย หากเราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะเข้าใจ อ๋อ ในแง่นึงเนี่ยนะ ความที่เรามี low self esteem ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่เห็นคุณค่าในตนเอง ขาดความเชื่อมั่นนะ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ได้ คงไม่มีวันที่จะหาคู่รักหรอกในชาติเนี้ย ขบวนการความคิดและการสรุปหรือได้ conclusion แบบนี้นะครับ เป็นผลของ cognitive bias หมดเลยครับ นะครับ แต่การที่เริ่มเปลี่ยนความเชื่อความคิด มันอาศัยการที่เรารู้ทันตัวเองก่อน แล้วค่อยๆ challenge มันค่อยๆ ปรับมัน ค่อยๆ เรียนรู้ที่จะตีความให้ความหมายในทางที่ต่างจาก ทางเดิมๆ ในทางที่มีประโยชน์ต่อเรามากกว่า ไม่ได้กดเราไม่ได้กดให้รู้สึกแย่ ไม่ได้กดให้รู้สึกหมดหนหมดทาง แต่ชูเราขึ้น ชูเราขึ้นให้เรารู้สึกเชื่อมั่นว่าเราสามารถพัฒนาได้เสมอนะครับ แต่สิ่งนี้อย่างที่พูดไปนะครับ มันอาศัยการเข้าใจกลไกการทำงานของจิตวิทยาเล็กน้อย และการเห็นกระบวนการเหล่านี้ในใจตัวเอง การทำความเข้าใจกับความอคติ เชิงความคิดของตนเอง และการทำความเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้เห็น ความเป็นเช่นนั้นเองของความเป็นจริงนะครับ ที่เราเห็นและที่เราเข้าใจที่เราเรียกว่าความจริงของเราเนี่ย มันผ่าน perspective ของเราตลอด ผ่านการตีความให้ความหมายหรืออคติความคิด ทางความคิดของตนเองเสมอนะครับ จงทำความเข้าใจกับตัวเองในประเด็นนี้ให้ได้ และเราจะพบว่า หลาย ๆ อย่างอยู่ในกำมือเราเสมอ แล้วเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้แน่นอน นะครับ โอเค อยากจะแชร์สิ่งนี้เป็นข้อคิดในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ลองดูตัวอย่าง ลองดูความเชื่อตัวเอง ลองดูใจตัวเอง ถามตัวเองว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้ และลองพิจารณาซิว่า สามารถมองเหตุการณ์เนี้ยในทางอื่นได้ไหม อย่างเช่นเรื่องของความเชื่อมั่นตนเอง เรื่องของความรู้สึกหมดหนหมดทาง ไม่สามารถพัฒนาก้าวหน้าในอาชีพการงานได้ การเงินได้ ชีวิตรักชีวิตคู่ได้นะครับ ลองดูซิว่าเราอาจจะเผลอล็อกในความคิดของตนเองผ่านกระบวนการ cognitive bias อคติทางความคิด จนเราล็อกเราจนเชื่อว่าเป็นความจริง โดยเราลืมเสียว่ามันเป็นเพียงแค่ผลของการตีความให้ความหมาย perspective เท่านั้น สิ่งนี้เป็น concept สิ่งนี้เป็นความเชื่อ ดังนั้นสิ่งนี้ จึงเปลี่ยนแปลงได้ หากเราเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจกับมันอย่างลึกซึ้งเสียก่อนนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ โปรดไลค์โปรดแชร์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมครับ ผมก็มี โซเชียลมีเดีย Khonphob อยู่บนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่น YouTube Facebook แล้วก็โปรดติดตามเพจ coaching ของผมด้วยนะครับ Thrive with Point ข้อมูลน่าจะกดอยู่บนจอแล้ว คราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ